สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ดวงเมืองปี 2566 โหรวสุทำนายการเมืองอายุสั้น เศรษฐกิจต้นดีปลายดิ่งแรง ดวงเมืองปี 2566 ด้านการเมือง เปลี่ยนขั้วแต่ไม่นาน การเมืองยุคไล่บี้ ช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงเริ่มต้น ของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมือง เป็นช่วงที่มีการเลือกตั้ง แย่งชิงคะแนนเสียง การหาเสียงที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรง และมีคดีการโกงการเลือกตั้ง รวมไปถึงการวางตัวไม่เป็นกลางของข้าราชการทหารตำรวจ อัยการผู้พิพากษา ซึ่งจะทำให้วงการราชการโดยเฉพาะในฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบนักการเมือง และวงการยุติธรรมที่ตัดสินคดีความของนักการเมืองจะมีความเสื่อม และประชาชนพากันหมดศรัทธา ไม่เชื่อถือคนทำงานในวงการนี้มากกว่าหลังรัฐประหารปี 49 และปี 57 ซึ่งเหตุผลมาจากเสถียรภาพของรัฐบาลชุดเก่า ยังไงก็อยู่ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้ จะต้องมีการยุบสภาก่อนเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอน เพราะสภาจะไม่สามารถทำงานได้ โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป แทบไม่มีกฎหมายฉบับใดผ่าน และมีแต่สสโดดประชุมและย้ายพรรคกัน ส่วนช่วงเลือกตั้งนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน ไม่เกินเดือนกรกฎาคม ประเทศไทยจะได้รัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งจะตามดวงเมือง คงไม่ได้นายกรัฐมนตรีคนเดิมที่อยู่มา 8 ปี จะไม่ได้กลับมารับตำแหน่งอีก ความคืบหน้า ติ๊กกลิ่นสี เจาะ3ลายเซ็น ลุงตู่ ลุงป้อม เสี่ยหนู ใครได้เป็นนายก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถในวงการบันเทิง แถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็น สำหรับติ๊กกลิ่นสี หรือชานรงค์ขันทีเท้า ล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือ ลายเซ็น จนหลายคนบอกว่าแม่น งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 เลยขอเชิญตัวมาเปิดใจที่มาของการดูดวง พร้อมเปิดคำทำนายว่า หลังการเลือกตั้ง 66 ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม ติ๊กตอบว่า เขาเขียนตัวพีโยกขวาใช่ไหม เขาอ่อนไหว จะถามใช่ไหมว่าอย่างไร ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้น่ากลัวอะไร ท่าทางจะใหญ่โตไหมคนนี้ ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับ คำถามถัดมาต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณแบบนี้ล่ะ เป็นยังไง ติ๊กตอบว่า เขาเกิด 26 กรกฎาคม วันอังคาร คุณทักษิณชินวัตร เขาไม่ได้เขียนพยัญชนะ เขาใช้เส้น เส้นเป็นสัญญาณบอก เส้นตรง เส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอน คำถามถัดมาคนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใคร คนนี้ล่ะ ติ๊กตอบว่าถ้าผมรู้ล่ะ เขาเกิดวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม ราศีมีน ลัคนาราศีมังกร อันนี้คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเขียนปอปาโยกซ้าย เขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมาก ท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นาน เมื่อก่อนน่ะไม่ได้เซ็นแบบนี้ พิธีกรพูดว่าอ๋อเหรอ ลายเซ็นนี้เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหม ติ๊กตอบว่า อย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหม เจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี อาทิตย์แตะกับสามขัดแย้ง เวลาจะพูดก็จะแบบ ไม่เคยเห็นเหรอ เคยเจอเปล่า ไม่เคยเห็นหรือไง คำถามถัดมาจะได้เป็นนายกอีกครั้งไหม ติ๊กตอบว่าน่าสนใจ แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งเกิดราศีสิงห์ ลัคนาราศีเมษ รหัสหมายเลข 13 พิธีกรถามว่า รหัสหมายเลข 13 ใครคะ คุณอุ๊งอิ๊งเหรอ ติ๊กตอบว่า ผมก็บอกไว้เฉยๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ คำถามถัดมา ถ้างั้นฉันเอาอีกหนึ่งคน แล้วคนนี้ล่ะลุงป้อมเป็นยังไง ติ๊กตอบว่าลุงป้อมเกิด 11 วันเสาร์ เสาร์ทางกาลโยคเป็นอะไร ต่อไปเป็นธงชัย คำถามถัดมาตกลงลุงป้อมใช่ไหม ติ๊กตอบว่ามี 1 ประยุทธ์ วันอาทิตย์ที่ 11 มีนาคม 2 ลุงป้อม 11 วันเสาร์ อนุทิน ชาญวีรกูล 13 กันยายน วันพุธ พิธีกรถามว่า 3 คนนี้ใช่ไหม ติ๊กตอบว่า ผมดูตัวเลขนะ เราจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากัน แต่ผมน่ะบอกว่าใครก็ดี ใครมาก็ดี คำถามถัดมา พิธีกรถามว่า ก็ดีหมดเลยใน 3 คนนี้ใช่ไหม ติ๊กตอบว่าทั้งหมด ถ้าใครขึ้นเป็นนายกก็ดีหมด คำถามถัดมาพอดูออกแล้วล่ะ 1 กับ 3 ก็คือเสี่ยหนูค่ะ ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะ เปล่งวาจาไปเองนะ ความคืบหน้า โหรฟองสนานทำนายดวงการเมือง รัฐบาลฝ่ายค้านประหลาดชวนอึ้ง เฟซบุ๊กโหรฟองสนานทำนายดวงชะตาเมือง หลังการเลือกตั้งเผย แม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 481 โดยโหรฟองสนาน จามระจันทร์ การเมือง รัฐบาล ฝ่ายค้าน ประหลาด ชวนอึ้ง โดยมีคำทำนายเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่ผ่านมา พร้อมปรากฏการณ์พลิกล็อก ชวนอึ้งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ในการเลือกตั้งครั้งก่อนๆ ที่ผ่านมาหลายสมัยดังนี้ ผู้เขียนเป็นคนคิดช้า หัวช้า ดูเกณฑ์โหรก็มักจะมีอะไรตกๆหล่นๆ อย่างตอนที่แล้วที่ทำนายดวงการเมืองหลังการเลือกตั้งก็ไม่ครบเพราะ ตกในเกณฑ์สำคัญไปอย่างไม่น่าจะเป็น คือการเมืองที่มีแนวโน้มการเลือกตั้งรัฐบาลผสม ฝ่ายค้านร่วมแบบแปลกประหลาดสุดขั้วชวนอึ้ง ก่อนอื่นขอย้อนกลับไปที่คำทำนายถึงการเมืองหลังเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ที่ทำนายไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้วก็คือหลังการเลือกตั้งการเมืองคงวุ่นวาย ขายกระจาดขัดแย้งประลองกำลังประลองยุทธกันไปเรื่อยๆ ต้องอาศัยประชาชนที่มีสติหรือ พระจันทร์ที่สอง ที่กำลังสีจร ช่วยปะทะปะทังไปก่อนจนกว่าการเมืองนั้นจะเริ่มคลี่คลายช็อตแรกคือ 18 ตุลาคม 66 คลี่คลายช็อตที่ 2 เริ่มตั้งแต่ 21 เมษายน 67 เป็นต้นไป และยังยืนยันเหมือนเดิมไม่ว่าการเมืองจะวุ่นวายแค่ไหนแต่ใครเป็นรัฐบาลก็จะโชคดีไม่แบกภาระหนักเหมือนช่วงโควิด -19 โดยกลุ่มรัฐบาลเก่ากลับไปสู้หรือรวมกันแล้วมีโอกาสได้ในสิ่งที่ต้องการแต่อาจจะได้มิตรใหม่เพิ่มขึ้นน่ะขณะที่ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายค้านก็จะดีกว่าที่ผ่านมาที่ก่อนหน้านี้ ส่วนการตั้งรัฐบาล ในที่สุดก็ได้นายกรัฐมนตรีนั้นคาดว่าจะประมาณ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม 2566 คืบหน้าระวังเขื่อนแตกต่างดาวบุกหมอปลายผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนักระวังเขื่อนแตก หมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่าหลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาแต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อยอาจจะมีการเตือน มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยแถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า5ครั้งคำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่เป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นน่ะจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่หรือรอยแตกใหญ่รอยปะทุใหญ่ ที่กระทบได้ไกลส่วนที่ไทยนั้นอาจจะรู้สึกถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านโยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนัก และเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยวและอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ท่านโยมให้คำใบ้มาเท่านี้ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมากขึ้นและมีข่าวมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้นั้นมีกี่สายพันธุ์และจะมีรูปแบบหลายสายพันธุ์ปีนี้น่ะจะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้น่ะเขามาเตือนเรื่องของภัยพิบัติดินปะทุไฟปะทุ เราจะเห็น พวกเขาน่ะมากขึ้นในช่วงเดือนเมษายนเพราะอากาศร้อนพื้นที่แห้งที่กว้างที่โล่งเพราะมันจอดง่าย ลงง่ายสำรวจง่ายและไม่มีใครเห็น